สวัสดีแฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับมาพบกับ FootballLife ครับทัศนบ้านๆด้านกีฬาฟุตบอลกับผู้อุ้มแอดมินเจ้าของช่องนะครับคลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟันธงใส่สกอร์รวมถึงสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ที่จบลงไปนะครับในคืนวันศุกร์กับคืนวันเสาร์มีพลิกล็อกเล็กๆด้วยนะครับโดยเฉพาะคู่ดึกเมื่อคืนนี้ เป็นใครเป็นทีมไหนเดี๋ยวไปฟังพร้อมๆกันเลยครับก่อนอื่นเลยครับฝากไว้ด้วยกับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบำรุงสมอง MR Herb 365BB มีส่วนผสมของใบแปะก๊วยที่จะช่วยบำรุงสมองและระบบไหลเวียนของโลหิตนะครับ1กล่องบรรจุ10แคปซูลรับประทานเพียงแค่ 1-2 แคปซูลก่อนนอนก็จะทำให้ท่านลุกขึ้นมาลุยงานหนักได้แบบกระชุ่มกระชวยหายห่วงตลอดทั้งวันแน่นอนครับเหมาะสำหรับท่านที่ปวดหัวปวดไมเกรนลุยงานหนักนอนดึกนอนไม่ค่อยหลับเครียดนะครับแนะนำเลยตอนนี้โปรโมชั่น3กล่องราคา 1,770 บาทครับลดเหลือเพียง 1,290 บาทเท่านั้นสนใจติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0892458533 ครับอันดับแรกไปไล่ผลการแข่งขันกันสักนิดหนึ่งนะครับคู่คืนวันศุกร์ลีดส์ยูไนเต็ดแพ้เวสต์แฮม1-2 ค่ำคืนวันเสาร์วูฟแฮมตันบุกทั้งเกมครับยิงไม่ได้โดนจุดโทษท้ายเกมแพ้คาบ้านต่อแอสตันวิลล่าไป0-1นิวคาสเซิลเฉือนชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไป2-1ศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ทำอะไรกันไม่ได้ครับจบลงไปด้วย no score 0-0 แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนส่วนคู่ดึกตอนตี 3ครับเอเวอร์ตันเจ้าบ้านเฉือนชนะเชลซีไป1-0จากจุดโทษในครึ่งแรกของซิลฟี่ซิกูสันทำให้เชลซีไม่สามารถแซงสเปอร์และลิเวอร์พูลขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงได้นะครับยังหยุดรออยู่ที่อันดับ3เหมือนเดิม22คะแนนต้องรอลุ้นเลสเตอร์สเปอร์และลิเวอร์พูลในค่ำคืนนี้ว่าจะทำแต้มแซงแล้วก็ทิ้งห่างเชลซีออกไปได้หรือไม่ไปฟันธงใส่สกอร์คู่ที่เหลือในค่ำคืนวันอาทิตย์นี้กันเลยนะครับเริ่มมาที่คู่แรก1 ทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทยนะครับนักบุญเซาท์แฮมป์ตันจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดทีมบ๊วยของตารางนักบุญเซาท์แฮมป์ตันนะครับถ้าสามารถเก็บชัยชนะได้ในค่ำคืนนี้ก็จะสามารถแซงเลสเตอร์และเชลซีขึ้นไปอยู่อันดับ3นะครับแล้วก็ต้องไปรอลุ้นผลคู่เลสเตอร์ที่จะลงแข่งทีหลังว่าจะจบแบบใดแต่เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดที่กำลังดิ้นรนอย่างหนักแล้วก็ต้องการทุกคะแนนตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนะครับเกมนัดที่แล้วเกือบจะยันเสมอเลสเตอร์ได้อยู่แล้วนะครับก่อนที่จะมาโดนทีเด็ดของเจมี่วาร์ดี้ในช่วงท้ายเกมแพ้ไปแบบน่าเจ็บใจนะครับเพราะนั้นคืนนี้น่าจะสู้กับเซาท์แฮมป์ตันได้แบบเต็มที่แลกกันหมัดต่อหมัด ใจเนี่ยผมอยากจะฟันธงให้เซาท์แฮมป์ตันชนะนะครับแต่ว่าฟุตบอลฤดูกาลนี้แม่ต้องบอกว่ามันมีอะไรที่ประหลาดประหลาดอยู่เรื่อยนะครับเพราะนั้นผมก็จะฟันธงแบบประหลาดไปเลยแล้วกันนะครับให้เซาท์แฮมป์ตัน1เชฟฟิลด์ยูไนเต็ด1ครับไปที่ลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับคริสตัลพาเลซจะเปิดบ้านพบกับท็อตแนมสเปอร์ทีมจ่าฝูงตอน 3 ทุ่ม 15 ตามเวลาในประเทศไทยนะครับคริสตัลพาเลซนัดที่แล้วบุกไปชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่เหลือ10คนเนี่ย 5-1 นะครับส่วนสเปอร์ก็สามารถเอาชนะอาร์เซนอลในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์มาได้2-0 เพราะฉะนั้นค่ำคืนนี้แน่นอนนะครับตามฟอร์มตามความพร้อมตามผลงานยังไงเสียสเปอร์ทีมเยือนก็ยังดูดีมีภาษีกว่าคริสตัลพาเลซเพราะฉะนั้นผมคงจะฟันธงเป็นอย่างอื่นไปเสียไม่ได้นะครับให้คริสตัลพาเลซ1ท็อตแนมฮอสเปอร์2ครับแต่เช่นเคยครับเหมือนคู่แรกคือฟุตบอลฤดูกาลนี้มันมีอะไรที่ประหลาดไอ้ที่ว่าแน่มันก็ไม่แน่เพราะนั้นถ้าคู่นี้ออกเสมอท่านก็จะได้แปลกใจนะครับไปที่คู่ 5 ทุ่มครึ่งครับทีมเชียร์ของแอดมินลิเวอร์พูลทีมรองจ่าฝูงจะยกพลบุกไปเยือนคราเวนครอตเทจของเจ้าสัวน้อยฟูลแลมเจ้าบ้านฟูลแลมล่าสุดอยู่อันดับ 17 นะครับมี 8 คะแนนส่วนลิเวอร์พูลมี 24 คะแนนเท่ากับสเปอร์นะครับเป็นรองเพียงแค่ประตูได้เสียเท่านั้นผลงานในช่วงนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลประคองตัวเองได้ดีนะครับแม้ว่าจะมีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บก็ตามล่าสุดก็เป็นดิโก้โชต้านะครับที่มีข่าวลือนะครับใช้คำว่าข่าวลือ ว่าอาจจะพักยาวถึง 2 เดือนแล้วก็ทำให้แฟนลิเวอร์พูลหลายคนหัวเสียเข้าไปด่า JK ว่าใช้งาน สมบุกสมบันเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับก็อาจจะฟังดูไม่ค่อยสมเหตุสมผลสักเท่าไหร่แต่อย่างไรก็ตามครับเมื่อดูจากคุณภาพของนักเตะความมั่นอกมั่นใจแล้วก็ประสบการณ์ในการที่จะเล่นในเกมยากๆแบบนี้ของลิเวอร์พูลนะครับก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลทีมเชียร์ของแอดมินน่าจะบุกไปชนะฟูลแลมได้ด้วยสกอร์3-1ครับและที่สำคัญก็ต้องไปรอลุ้นผลคู่คริสตัลพาเลซกับสเปอร์ด้วยนะครับว่าจะจบแบบไหนจะเป็นไปตามที่ผมฟันธงไหมหรือว่ามันอาจจะมีพลิกล็อกนะครับนั่นอาจจะทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยกลายเป็นพญาหงส์พยัคฆ์ติดปีก ก่อนที่ในช่วงกลางสัปดาห์ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์เจอกับสเปอร์ นี่คือแมตช์สำคัญอีกแมตช์หนึ่งก่อนที่ ลิเวอร์พูลกับสเปอร์จะมาเจอกันนะครับจับตาดูให้ดีคืนนี้ผลการแข่งขันของทั้งสองสนามจะจบแบบไหนตอนตี 2:15 ทีมี 2 คู่นะครับเลสเตอร์ซิตี้ทีมอันดับ 4 ณ ปัจจุบันนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันเลสเตอร์นัดที่แล้วเฉือนชนะเชฟยูแบบหวุดหวิดนะครับ 2-1 ส่วนไบรตันก็แพ้คาบ้านต่อเซาแธมป์ตันไปหวุดหวิดเช่นกัน1-2 นั้นคืนนี้ก็คงจะต้อง เน้นแล้วก็ รัดกุมมากขึ้นนะครับสำหรับไบรตันการเสียประตูแบบง่ายๆอาจจะต้องพยายามหลีกเลี่ยงให้ได้มากที่สุดไม่ฉะนั้นแล้วก็อาจจะโดนทีเด็ดของแนวรุกเลสเตอร์เล่นงานเอาได้นะครับแต่เลสเตอร์เนี่ยก็เป็นทีมที่แปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับเวลาที่ผมฟันธงให้มีผลการแข่งขันที่ค่อนข้างดีนะครับหรือชนะเนี่ย มักจะทำผลงานได้ค่อนข้างสวนทางบางนัดก็แพ้คาบ้านแบบสกอร์ขาดลอยขึ้นมาซะดื้อๆแต่เอาละครับในเมื่อเจอกับไบรตันที่อาวุธกองหน้าไม่ได้หนักหนาสาหัสสากรรจ์มากอย่างแย่ที่สุดเลสเตอร์ก็คงจะไม่ถึงขนาดแพ้คาบ้านนะครับ เก๋สุดคือเสมอแต่ผมให้เลสเตอร์2ไบรตัน1ครับ ไปที่คู่สุดท้ายนะครับคู่นี้จะเรียกว่าผีเน่าลงผูกก็คงไม่ผิดนะครับอาร์เซนอลจะเปิดเอมิเรตสเตเดียมเจอกับเบิร์นลี่ทีม อันดับ ที่ 3 จากท้ายตารางนะครับอาร์เซนอลถ้าหากยังหวังลุ้นพื้นที่ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกหรือยังหวังลุ้นแชมป์เนี่ยต้องรีบรีดฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้ได้นะครับมีปัญหาในการผลิตสกอร์เป็นอย่างยิ่งจนแฟนๆหลายคนเรียกร้องให้ทางด้านของ มิเกลอาร์เตต้าเรียกเมซุตโอซิลกลับมาใช้งานโดยด่วนนะครับที่สำคัญพอลเมอร์สันอดีตตำนานของปืนใหญ่เองก็ออกโรงจวกอาร์เตต้าแล้วว่าไม่ใช้งานเมซุตโอซิลจนผลงานของทีมเนี่ยรูดมหาราช และเรียกร้องให้อาร์เตต้าไปขอโทษเมซุตโอซิลพร้อมกับนำกลับมาใช้งานอีกครั้งหนึ่งอาร์เตต้าจะเชื่อหรือไม่เดี๋ยวคืนนี้มารอลุ้นกันว่าปืนใหญ่จะฟื้นจากการเมาหมัดหรือยัง หรือจะเป็นฝั่งของเบอร์ลี่ที่บุกมาเก็บแต้มได้เพราะนั้นเมื่อดูผลงานของทั้งสองทีมแล้วนะครับแม้ว่าชื่อชั้นจะค่อนข้างแตกต่างกันแต่ว่าสกอร์ผมว่าน่าจะเบียดกันนะครับถ้าจะมีทีมใดทีมหนึ่งชนะนี่อาจจะเบียดเฉือนชนะกันแค่ประตูเดียวแต่ฟันธงไปแบบขัดใจแฟนๆปืนโตเลยครับให้อาร์เซนอล1เบอร์ลี่1ครับส่วนค่ำคืนนี้ก็มารอลุ้นกันนะครับว่าผลการแข่งขันแต่ละคู่แต่ละสนามจะเป็นไปตามที่แอดมินคาดเดาหรือไม่ส่วนคู่ที่จะทำการพากย์เสียงสดก็แน่นอนนะครับฟูแล่มกับลิเวอร์พูลตอน 5 ทุ่มครึ่งนะครับส่วนคู่ 3 ทุ่ม 15ระหว่างคริสตัลพาเลซกับสเปอร์เดี๋ยวแอดมินขอดูก่อนนะครับว่าจะติดธุระสะดวกหรือเปล่าถ้าว่างก็อาจจะพากย์ 2 คู่รวดเลยนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เลยครับ สวัสดีครับ
พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อมบรรยากาศดีดนตรีเยี่ยมอาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิดรับจัดงานเลี้ยงทุกชนิดสำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ 0963610879 เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ดหรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว